สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสุ่มกาชาการันตีเทพกันนะครับ ก็เป็นมาเกน่านั่นเองนะฮะ ก็อย่าเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกัน อ่ะโอเค เหตุผลที่ผมจะสุ่มมาเกน่าเนี่ย เพราะว่า สมุด โปเกมอนผมมันไม่ครบไง มันยังไม่มีมาเกน่าไง ก็อย่าจัดสักนิดนึงนะครับ ก็กิจจะหมดแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกัน ก็สำหรับมากิน่าเนี่ยนะครับนี่มันจะอยู่ในกลุ่มโปเกมอน S บวกซึ่ง S บวกเองเนี่ยผมก็ยังมีหลายตัวเลยที่ยังไม่ครบนะฮะ คือผมก็พยายามตัวไหนที่ผมไม่ค่อยเล่นเนี่ยผมก็จะสุ่มมาลองทดลองดูก่อนนะฮะตัวไหน work ตัวไหนก็จะมาเล่นนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ผมก็ไล่เหลือไม่เยอะนะครับ S บวกผมเหลือไม่กี่ตัวเองนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวจัดเลยมากิน่าเพราะว่ามากิน่าเนี่ยมันอยู่ ตู้บิดวอลมาก่อนนะฮะ แล้วก็อยู่วงล้อนะครับเพชรมาก่อนด้วยนะฮะตอนนี้มันก็ลงการันตีครั้งแรกด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ ก็โดยปกติแล้วนะฮะมันก็จะออกประมาณรอบที่8นะฮะ การันตีนะ ก็ใช้เพชรประมาณ 20,000 ซึ่งผมมีอยู่ 51,000 นะครับ ก็น่าจะสุ่มได้แล้วผมก็จะเก็บไว้ประมาณ 30,000 นะครับไว้สุ่มตัวที่ผมต้องการเล่นจริงๆ อันนี้คือตัวละครที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับก็6ตัวแรกนะประมาณนี้นะครับก็ สำหรับ เมกาฮัสซัมก็12ดาวเนาะนกวาย7ดาว ซีกา7ดาวนะครับ มาชาโด5ดาว ลูนาร่า5ดาวแล้วก็ เซอร์เนอาร์ต5ดาวนะครับประมาณนี้ผมเล่นเป็นสายฟรี 100% นะครับไม่ได้เติมด้วยก็ใส่เก็บเพชรแล้วก็สุ่มกิจกรรมเอาอ่ะเรามาดูกันว่านี้ผมจะเสียเพชรเท่าไหร่นะ ครั้งที่1เลยแล้วกันนะ จัดเลยครับมา ขอดีๆ ต้องมาลุ้นนิสัยกันด้วยนะเอาได้ไดโน่นะครับมังกร3หัวนะ โอเค นอกเหนือจากนี้ได้วันนี้ได้ Legendary Universal Shard ทั้ง2นะครับได้เยอะนะแล้วก็ได้กล่อง1โอเคจบไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะรอบที่1นะ ทุกคนช่วยกันนับด้วยแล้วกันนะบางทีผมก็ลืมนับนะฮะถามว่ามันเนอร์ฟี่เก่งไหมมันเนอร์ฟี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีแจกไป 3-4 รอบแล้วผมก็เอาไปตีบวก5บวก6เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มาเกน่าเนี่ยอยากลองนะครับยังไม่เคยลองมาเกน่าเลยใครรู้ว่ามาเกน่าเก่งไม่เก่งไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ผมยังไม่เคยลองมาเกน่านะ เพราะรอบที่แข่งบิดวอลเพชรไม่ถึงก็เลยไม่ได้เล่น อ่ะการันตีเทพมาแล้วก็ต้องจัดกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อนะครับ อันนี้ผมลองเว้นช่วงไป ถ้าเกิดเราไม่ได้สุ่มต่อเนื่องนะ แล้วเราเว้นไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงหรือข้ามวันไปเลยนะครับ แล้วเรามาสุ่มต่อมันจะนับถึง 7-8 ครั้งหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นแล้วผมขอมา compress โปเกมอนก่อนละกัน คือเอาไปย่อยนะ เอาหินโซก่อน เอาออกไปสัก10กว่าตัวแล้วกัน เอาระดับ B ระดับ A ออกไปก่อนนะ ให้ช่องกระเป๋ามันว่างหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มครั้งที่2กันต่อนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าครั้งที่2ของผมเนี่ย มันจะนับไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวช่วยกันนับนะ ครั้งที่2นั้นนี้ น่าจะ8รอบ ออกฟลาเบบี้มานะครับ โอเค ของมันต้องมีนะครับ มันต้องเก็บอะนะครับ ของมัน คือมันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ มากิน่ามันเพิ่งจะลงตู้การันตีเทพครั้งแรกนะครับ มันก็จะนานๆมาทีนะครับ ไม่ได้มาบ่อย ก็ต้องเอามาเล่น ผมจะลองเอาไปฝึกเล่นดู อยากจะรู้ว่ามันเล่นสายไหนอะไรยังไง เล่นกับตัวไหนบ้าง จะได้มารีวิวให้น้องๆดูได้บ้าง ตอนนี้กำลังไล่สะสมโปเกมอน S บวกอยู่ พยายามสุ่มตามกิจกรรมบ่อยๆ กี่รอบแล้วเนี่ย รอบที่4แล้วมั้ง ไม่ได้นับ <laughs> ลืมนะน่าจะ4รอบได้คีโมริมากับกล่องนะฮะต่อครับผมคือคุณได้การันตีเทพแน่ๆเอ้ยมีดิจิทัลลี่อะไรกิวการ์ดครับ รอบที่5ป่ะ อันนี้จะเป็นเกม5ป่ะ5โอเคนะครับผม5หรือ6ก็จำไม่ได้ ไปลุยกันต่อนี่รอบที่6แล้ว ดูเงาก่อน เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรวะบอสโคโรล่าครับ ต่อไปจะเป็นรอบ7นะฮะ ถ้าเกิดว่าได้ก็คือกำไรนะ ใช่ป่ะใช่รอบ7นะครับ เพราะเพชรผมเหลืออยู่ จัดมารอบที่7นะครับ ถ้ารอบนี้ก็คือได้ก่อน โอ้ได้ซูแบทนะ น่าจะยังไม่ได้นะโอเค ต่อไปรอบที่8น่าจะออกรอบนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นรอบการันตีนะครับ ก็ชัวร์ๆนะครับ 99% เลยออกรอบที่8ตลอดนะฮะ เตรียมไว้สัก 20,000 เพชรแล้วกัน จริงๆมันก็ไม่ถึงมั้ง 20,000 เพชร มันน่าจะประมาณ 29,000 ไปปลายๆแหละนะครับ มารอบนี้การันตีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเนี่ยมาเกียน่ามานะครับ โอ้โห ได้เงามาเกียน่าด้วยนะ แล้วก็ได้สไตล์มา โอเค ผมขออนุญาตเลือกมาเกียน่าแล้วกันรอบนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะเอาไปเก็บสะสมสมุดด้วยนะฮะ แล้วก็ไป test ใช้งานดูนะครับ ก็ถึกพอสมควรนะ ตัวนี้ใช่ไหม โอเค ต้องไปอ่านดูข้างในนะครับ ผมยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลยนะครับ ต้องไปศึกษาก่อน แต่ว่ามันเป็นตัวแรนะครับ นานๆมันมาที อีกหน่อยก็คงมาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนั้นถ้าเกิดว่าเล่นเข้ามือแล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ต้องลองฝึกทดลองดูก่อน โอเค เข้าไปในกระเป๋าแป๊บนึงนะฮะนี่ครับ ได้กล่อง Legendary มา 13 กล่องเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ไล่มันเศษชิปได้ 13 เศษ แล้วเมื่อกี้ Legendary ผมมีกี่ใบ 47 ใบนะฮะเอ้ย รวมๆกันแล้วเนี่ยได้โปเกมอนเทพ S บวกเกือบตัวเลยนะ ทำเล่นไปนะ ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ในการกดแค่ 20,000 เพชรเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิสัยใจคอหน่อยหนึ่งนะ ส่วนเรื่องปั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นกัน เนี่ยเราสามารถเข้ามาอ่าน ในส่วนของคอมเมนต์ได้นะครับเขาก็จะมีคนมาพูดคุยเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็มาดูได้นะครับ ก็กึ่งๆ spoil นิดนึงนะฮะตรงนี้ total rating 9.4 นะ ก็ถือว่าฮือฮาอยู่เหมือนกัน นะครับผมฮือฮาอยู่เหมือนกันนะ แต่ใช้กับทีมอะไรบ้างระยะยาวอะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ แต่ถือว่าตอนนี้ผมได้ครอบครองมาแล้วแหละนะครับ กับการที่เราเสียแค่ 20,000 เพชรเองก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ นิสัยอ่อนโยน โอ้โห ไม่ใช่นิสัยที่ มาเกน่าต้องการ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพอเราได้ตัวที่ดีกว่านี้ เราก็สามารถสวิตช์นิสัยได้ มันเปลี่ยนนิสัยได้นะครับ เกมนี้ไม่ยากเลยนะครับ แค่เรามีโปเกมอนที่นิสัยที่ดี เรามาสับเปลี่ยนกันในนี้เป็นในส่วนของบอลนะครับ เชื่อมความสัมพันธ์ ก็ต้องไปหาโปเกมอนมาเพิ่มนะครับ มีดันบาวกับคาตาน่าเนาะ2ตัว แถวบนนะครับได้ ค่าพลัง 15% นะฮะ แล้วก็จะมีแถวกลางก็จะมีอามาโจฮะ อามาโจได้ค่า SP 20% นะฮะ แล้วก็ตรงอันที่3ก็จะมี มิสเตอร์ไมล์นะครับ แล้วก็ไอตัวผี แล้วก็ไอตัวน้ำนะครับ ได้พลังโจมตีเวท 15% นะครับ แล้วก็ Physical Attack ทั้งกายภาพและเวทเลย 15% นะ ส่วนสุดท้ายเป็น S บวกนะครับ จิราชีกับเดนซี่ที่ผมขาดนะฮะ ลดความเสียหาย อ๋อ โดน damage บอลลง 7.5% นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราสะสมได้ครบนะฮะ ทุกตัวที่มันอยู่ใน map ที่เราเห็นตรงเมื่อกี้นะฮะ ก็จะได้ค่าพลังค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็นค่าผูกสัมพันธ์นะ อันนี้เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ควรจะมีให้ตรงกันนะฮะ เพราะว่ามันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ มันทำให้ตัวละครมันเก่ง ทั้งทีมมันเก่งเลยนะครับผม ส่วนค่าพลังก็ถือว่ากดมาใช้ได้เหมือนกัน ในส่วนของดาวเนาะ ก็จะปลดล็อก PVP ต้านทานนะครับ เลเวล 7 นะฮะ ดาว 7 ดาว แล้วก็ดาว 10 นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนสกิลต้องไปอ่านเอานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นภาษาไทยนะครับผม แบบไทย 100% เลย ได้บ็อกเก็ตนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยนะครับ ไปลองปั้นกันดูแล้วกัน อ่ะ อย่างน้อยก็ได้มาครอบครองแล้วแหละ กับ 20,000 เพชรนี่คือแบบผมไม่ได้เสียดายนะ เพราะว่า มันเป็นเศษเพชรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมก็เก็บได้อีกนะไม่ต้องห่วง นะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีโปเกมอนที่จะมาทำดาวด้วยก็เลย โอเคเรามี 50,000 เราก็เจี่ยมาสุ่มนิดๆหน่อยๆแล้วกัน เพื่อเอามาเล่นแล้วกันนะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ